สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Happy Maylinda นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมา UNBOX นะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมใบที่สองของเมย์นะคะ ที่เมย์ได้ไปซื้อมาในเมื่อวานนะคะ เป็นแบรนด์ของ Gucci นะคะ ก็ เมย์จะมาบอกกันว่า คลิปนี้นะคะไม่ได้เป็นการอวดกระเป๋าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้มีจุดประสงค์นั้นนะคะ แต่ เราอะ ทั้งชีวิตอะค่ะ เราทำงานมาเนาะ เราก็ อยาก มีของขวัญ อยากได้ของขวัญหรือกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยให้ตัวเองนะคะ แล้วใครที่รู้จักเมย์นะคะ เมย์มาอยู่ที่โปรตุเกสนี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ เมย์อะ ทำงานมาตั้งแต่ อายุ อายุ สิบเก้า ยี่สิบ เลยนะคะ เก็บออมมาหลายปีนะคะ ซึ่งเมย์ก็ทำงานมาหลายปีมาก แปดถึงเก้า ปีได้เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ แก เอ่อส่งเสริม ปูทาง ปูทางอาชีพสายนี้ให้กับเรานะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะคะ แต่มันก็เป็นธุรกิจของครอบครัวนะคะ เราก็ต้องทำค่ะ การซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อน หรือไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือไม่ได้ไปกู้ยืมเงินใครนะคะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือเราใช้เงินตัวเองนะคะ ในการซื้อ นะคะ มันเป็น เอ่อ ความภูมิใจนะคะ เป็น เขาเรียกว่า เป็นความภูมิใจของเมย์ที่แบบสามารถซื้อมันได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ มันเป็นการเพิ่มบุคลิกตัวเองด้วยนะคะ เมย์ว่าถ้าเรามีกำลังพอนะคะ มีกำลังเงิน กำลังเงินมากพอที่จะสามารถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมได้ เมย์ว่าเมย์ก็แนะนำนะคะ แล้วอย่างการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ต้องเป็นแบรนด์เนมที่คนรู้จักด้วยนะคะ เป็นแบรนด์เนมที่ เอ่อ ตลาดมีความต้องการสูง แบรนด์เนมพวกนี้นะคะ เมย์ว่าซื้อไปเก็งกำไรนะคะ หรือขายต่อ มันเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งอะค่ะทุกคน แต่เมย์เนี่ย เมย์พูดเลยว่า เมย์อาจจะไม่ได้ใช้ใน ทุกวันเลยนะคะ เมย์อาจจะใช้แค่บางโอกาส หรือแบบ เออ ไปออกงงออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมย์จะใช้กระเป๋าแบรนด์เนม เพราะว่าก็สงสารน้องเขาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เราก็มา UNBOX กันเลยนะคะ สำหรับ กระเป๋าใบนี้นะคะ ที่ไปตำกับเพื่อนๆมาเมื่อวานนะคะ เออ Gucci เมย์ เมย์ไม่เห็น โปรตุเกส เมย์ไม่เห็นมีแบรนด์ Chanel Dior เลยนะคะ ไปตามมาก็ไม่ ยังไม่มีก็ ใบนี้เป็นใบที่เมย์มองมานานแล้วนะคะ แล้วก็ พูดถึงถ้าเรา ไม่ซื้อตอนนี้ในอนาคตเราก็ต้องซื้ออยู่ดีนะคะ เพราะอย่างนั้นก็ซื้อให้มันจบๆไป มันจะได้ไม่วอแวไม่งอแงอีกต่อไปนะคะ ก็ แบรนด์เขาก็จะมีถุงมาให้นะคะ แล้วก็กล่อง แล้วก็ใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จซื้ออยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ไปค่ะ แบรนด์นี้เป็น เอ้ย เอ่อ กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เมย์เห็นหลายๆคนใช้กันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ เมย์ว่ามันเหมาะกับเมย์ มันเป็นใบเล็กๆ น่ารักกระปุกกระปิกนะคะ มันเหมาะกับเมย์นะคะ ก็พี่คนอื่นก็บอกว่าโอเคเหมาะพอดีตัวด้วย แล้วก็สายสายก็พอดีตัว ใน ถุงผ้านะคะ ถุงผ้าแบบนี้นะคะ ก็ ก่อนที่เมย์จะซื้อมาเนี่ย ทาง เอส เอ เขาก็ได้เปิดให้เมย์เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมย์เอาออกเป็นบางอย่างแล้ว เมย์เห็นแล้วเนาะ แท้ ใบน่ารักกระปุกกระปิก อันนี้เป็นรุ่น เอ่อ Gucci Marmont นะคะ รุ่น เอ่อ อะไรอะ ที่มันเป็น มันมีหลายสีนะคะ ทุกคน มีทั้งสีเบจ สีขาว แล้วก็สีดำ สีน้ำตาลนะคะ ก็เมย์มองสีนี้ไว้อยู่แล้ว เพราะเมย์ชอบอะไหล่ทอง ความเป็น สีดำ แล้วก็หนังของเขานะคะ คือมัน มัน match กับทุกลุคด้วย match กับ everyday look ด้วยนะคะ แบบนี้ ดูลุคดูหรูดูแพงนะคะ แล้วก็สายสะพาย สายโซ่สะพายนะคะ ก็เมย์ว่ามันพอดีตัวกับเมย์เลย เมย์สูงแค่ เอ่อ ร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยห้าสิบแปดนะคะ ซึ่งมันพอดีเลยสายประมาณนี้นะคะ ก็เขา จะมาอย่างนี้เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นหัวใจนะคะ อันนี้เมย์ไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ แต่ แต่มันเป็นรุ่น เอ่อ super mini super mini เลย แล้วก็จะตอนแรกอะคิดว่าเป็น เอ่อ แม่เหล็กอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ เป็นกระดุมนะคะ ข้างในก็จะมี เอ่อ เป็นเมนูการใช้งานหรือเปล่า แล้วก็ เอ่อ ที่เก็บความชื้นนะคะ ไม่เช็คกระเป๋าแล้ว ทุกอย่างครบนะคะ แล้วก็มีป้ายของ Gucci นะคะ ใบนี้เป็น ใบนี้เป็น made in Italy นะคะ อิตาลีค่ะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างในเล็กๆนิดนึง ก็เมย์ก็มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าสตางค์เป็นแบบหลุยนะคะ แล้วก็ card holder นะคะ ก็อาจจะใส่แค่นี้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ บางทีโทรศัพท์อะเมย์ก็ถือเอาใส่กระเป๋า กระเป๋าเสื้อโค้ทต่างๆนะคะ แต่แค่หลุยส์วิตตองใบนี้เอาใส่ไปก็เต็มแล้วนะคะเนี่ย สงสารน้องก็จะไม่ยัดอะไรมากนะคะ card holder อาจจะไม่ได้นะคะ เพราะ card holder ของเมย์ก็มีบัตรหลายใบเนาะ อาจจะ อืม อาจจะใส่แค่บัตรสองบัตร เอาบัตรออกนี้ดีกว่า เมย์ว่าเนาะ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่านะคะ หรือไม่งั้นก็ใส่ในกระเป๋าหลุยก็ได้ ใครมองหากระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ในราคาที่จะบอกว่าย่อมเยาก็ไม่ได้นะคะ ใบนี้เมย์ซื้อมาที่ แปดร้อยเก้าสิบ ยูโรนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ ยูโรก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าบาทนะคะ ก็เมย์ว่าถ้า ถ้าเราจะมีกระเป๋าใบเน เอ้ย กระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนะคะ เมย์ว่าเริ่มจากแบบนี้มันน่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ในอนาคตถ้าเราพอมีกำลังในการซื้อเราค่อยขยับขยายนะคะ เมย์ว่ามันจะดีกว่าเนาะ อย่าเพิ่ง อืม อย่าเพิ่งไปซื้อใบใหญ่ๆ บางทีมันก็มีหลายประเด็นที่ไม่เหมาะกับเราอย่างนี้ แต่ถ้าจะซื้อมาเก็งกำไรนะคะ มาขายต่ออะไรเงี้ย เมย์ว่าก็โอเค ถ้าคุณมีกำลังในการซื้อมีเงินไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอย่างนี้นะคะ เมย์ว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่ากระเป๋าพวกนี้ กระเป๋าแบรนด์เนมพวกนี้นะคะ ในอนาคตแน่นอนค่ะ มีโอกาสที่จะราคาสูงมากนะคะ สูงมากค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เมเมเมเช็คตลาดแล้วว่าเป็นรุ่นที่ของ Gucci นะคะ เป็นรุ่นที่ตลาดต้องการอย่างมากนะคะ คือมันมันขายต่อได้ง่ายนะคะ รุ่นนี้รู้สึกนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป UNBOX นะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ของแบรนด์ Gucci นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะมาต่อกันด้วยคลิปอะไร ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ